สวัสดีจ้า พบกับกินเที่ยว พาเพลินจ้า <coughs> คลิปนี้มากินเครปจ้ะทุกคน อ่ะ เหี่ยวมาแล้ว คิดอยากกินเครป <coughs> สองสามวันพอดีเห็นมันขายหน้าหมู่บ้าน เลยซื้อ สตรอเบอรี่กับไส้สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ลูกเกด
หัวต้มนะคะ
น้ำบอก สตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่ก็ ถามว่า
กินด้วย
ถามว่า ถามว่า
Thank you.
สามไส้ยี่สามไส้สามสิบใช่ไหมเขาบอกว่า <coughs> เพิ่มเนี่ยไส้ละห้าห้าบาทอ่ะเราไม่รู้ ก็เห็นเขียนว่าอะไรละสามไส้แล้วก็สามสิบบาทเงี้ยในป้าย แค่แค่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ก็ ยี่สิบห้าแล้วเขาว่างั้นเอา ก็เลยเพิ่มอีกอันหนึ่งคือลูกเกด <coughs> เป็นสามสิบบาท งง มันจะยี่สิบห้าได้ไงอ่ะ <coughs> มันจะยี่สิบห้าได้ไงอ่ะเพราะว่า ไส้ละห้าบาท ก็บอกเอ่อบลูเบอรี่กับสตรอเบอรี่ยี่สิบห้าบาทเอา แม่ครับ แถวนี้เป็นอะไรกันหมด เบอร์ ขาดของขาด <coughs> มีคนอยากกินด้วย
อืม
คันจมูกอ่ะ
แม่ใส่อะไร อะไรแม่ใส่อะไรบ้างนะ
บลูเบอรี่สตรอเบอรี่
อ่า
แล้วเกรดแค่นี้ เป็นคนไม่ชอบกินแบบ พวกพริกเผาไม่กิน
อืม มาเลยอันที่หนูชอบพอดีเลย
ชอบอ่ะเวลาตัวเองซื้อมาไม่มีใครกินได้เพราะไส้มั่ว
ใจมากซื้อมาไม่กินจริง
ไส้มั่วแม่ก็ไม่กินหรอกของพี่อ่ะแม่ก็กินของแม่ไงแม่แม่กินไส้แบบนี้ไงอร่อย
หนูก็ชอบไส้แบบนี้เหมือนกัน
ถ้าแบบนี้ก็ให้แม่สั่งให้คราวหน้า ไม่ต้องไปใส่ไอ้พวกชิปท็อปปิ้งอะไรอะ ท็อปปิ้งที่เป็นสีนู้นสีนี้สีสีอ่ะน่าอร่อย กินแค่นี้โอเคแล้วอร่อย
อืมอร่อยแล้วก็อร่อยงำ
มดกัด อ่ะพอหมดแล้ว
โอเค อืม
แย่งกันกินแซ่บ
วันนี้แม่เลี้ยง
หึ อะไรอ่ะ มด
มัน หนูก็เคยโดนมดกัดแต่ว่าหนูหามันไม่เจอ อืม สตรอเบอรี่ อืมอย่างใหญ่อะ แม่แม่แม่ อย่างใหญ่เลยนะกินหมดอ่ะ
อ่ะ ไส้ร่วง ไปแล้วทุกคน บ๊ายบายค่ะ